เสน่ห์ท้องถิ่น หลากหลายวาไรตี้ วิถีชุมชน มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม สวัสดีค่ะ เสน่ห์ท้องถิ่นวันนี้เป็นเรื่องของการทำบุญของคนมอญที่เกิดขึ้นจากคติความเชื่อเกี่ยวกับการทำบุญของผู้ยากไร้ที่เกิดขึ้นหลายครั้งในเหตุการณ์ทางพุทธประวัติที่เรียกว่าการทำบุญทุกขตทาน ทุกขตะเป็นภาษาบาลีหมายถึงความทุกข์ยากหรือความยากจน การทำบุญทุกขตทานนี้นะคะ จะเกิดขึ้นในทุกๆสี่ปี ในปีที่มีเดือนแปดสองครั้งทางจันทรคติ ในสี่ปีจะเกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ในปีที่เรียกว่าปีอธิกสุรทิน หรือปีที่เดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบเก้า วัน ผู้ยากไร้ในพุทธประวัตินั้น เป็นผู้ที่ขัดสนทรัพย์สินสิ่งของที่จะเลี้ยงตนเอง มีความเป็นอยู่ที่แร้งแค้น แต่ยังคงทำบุญด้วยสิ่งของเท่าที่มีอยู่ และไม่มีค่ามากมาย ด้วยจิตที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธาและเลื่อมใสที่มีต่อพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญทานของผู้ยากจนเหล่านี้ว่ามีผลบุญมหาศาล การทำบุญทุกขตทานนี้จะจัดขึ้นในช่วงเข้าพรรษา คือกระทำขึ้นหลังจากที่มีการทำบุญในวันเข้าพรรษาแล้ว วันใดก็ได้เรื่อยไปจนกระทั่งถึงก่อนวันออกพรรษา เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างชุมชนและวัดของชุมชน นับจำนวนครอบครัวที่จะเข้าร่วมทำบุญทุกขตทาน หลังจากนั้นก็ไปนิมนต์พระและสามเณรให้เท่ากับจำนวนครอบครัวที่จะเข้าร่วมทำบุญ โดยกำหนดให้พระสงฆ์หรือสามเณรหนึ่งรูปต่อหนึ่งครอบครัวเท่านั้น เมื่อถึงวันทำบุญทุกขตทานของชุมชน ชาวบ้านที่ร่วมทำบุญจะมารวมตัวกันที่วัด พระสงฆ์และสามเณรที่นิมนต์ไว้จะมาจับสลากที่มีหมายเลขของครอบครัว รูปละหนึ่งหมายเลข หากจับได้หมายเลขของครอบครัวใด ครอบครัวนั้นก็จะทำการนิมนต์พระสงฆ์หรือสามเณรที่จับสลากได้เลขหมายของตนไปที่บ้านเพื่อรับการถวายอาหารที่จัดเตรียมไว้ การทำบุญทุกขตทานนี้ถือเป็นกุศโลบายที่แยบยลเกี่ยวกับการทำบุญที่ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวย หรือครอบครัวที่มีความเป็นอยู่ที่แร้งแค้น ก็สามารถจะได้ทำบุญกันอย่างถ้วนหน้า เป็นการเน้นย้ำถึงการสร้างกุศลที่อยู่บนพื้นฐานของความศรัทธาและการประมาณตนมากกว่าทรัพย์สินเงินทอง ปัจจุบันชาวมอญในจังหวัดราชบุรียังคงจัดให้มีการทำบุญทุกขตทานนี้ในทุกๆสี่ปี โดยมุ่งหวังเพื่อสืบสานวัฒนธรรมที่ดีของบรรพบุรุษ ส่งผ่านให้กับอนุชนรุ่นต่อไปได้สืบต่อวัฒนธรรมที่ดีงามให้อยู่คู่กับสังคมชาวมอญตลอดไป ก่อนจบรายการในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในทุกช่องทางของห้องสมุดมสธ.เพื่อร่วมสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของท้องถิ่นในรายการเสน่ห์ท้องถิ่น ทุกวันที่ ยี่สิบสี่ ของเดือน เวลา สิบเก้านาฬิกา พบกันคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ เสน่ห์ท้องถิ่น หลากหลายวาไรตี้ วิถีชุมชน มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรม